ครับสงกรานต์ปี 2565 สืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับ วิถีใหม่และก็สืบสานวัฒนธรรมไทยเรา เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับของคนไทยเรา สืบนานมาแล้วนะครับแต่บรรพบุรุษ นะครับ พี่น้องบรรพบุรุษของเราก็จะไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมเข้าวัดทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับครอบครัวกับตนเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนไทยเราเชื่อว่าได้ทำบุญแล้วก็เป็นสิริมงคล แล้วก็เน้นย้ำนะครับรณรงค์ ปลอดเหล้าปลอดภัยห่างไกลโควิดก็ฝากพี่น้องนะครับร่วมกันอยู่บ้านหรือว่าจะไปขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงวันวัฒนธรรมไทยเราก็ว่าได้นะครับรณรงค์ช่วยกันนะครับปลอดเหล้านะครับแล้วทุกคนก็จะปลอดภัยในปี 2565 นี้ครับ สงกรานต์วิถีใหม่ ปลอดเหล้าปลอดภัยห่างไกลโควิดนะครับช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ร่วมมือช่วยกันนะครับระมัดระวังและก็ทุกคนก็จะปลอดภัยครับ